ร้องดังเลย ร้องดังเลยเจ๊ เจ๊ร้องดังจังเจ๊ <laughs> เจ๊ร้องดัง เจ๊มาถึงแล้ว เดี๋ยวไปรับลูกบัวกับลูกชื่น <laughs>
ในช้างพี่เหรอ
นี่ช้าง ซุ้มเขียว ช้างเสือช้างสิงห์อะแฝดสยาม <laughs> ของนี่เขาเดี๋ยวหมดนี่แหละ เดี๋ยวไปเอาอีก2เชือก5เชือก มี6อะ แต่ว่าอันนั้นช้างงา โอ้ โนโนโนแม่หนูร้อง แม่ร้องดังอะแม่ลำ มาถึงกันแล้วเด็กๆ ไปวิ่งเอากาแฟมา เย็นๆ ถอยก่อน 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 เชิญไอพี่เจ๊ไพชื่นยังไม่มา ฮะ โอ้ นี่ค่ะมาดูสาวกันมาก่อนสามสาว สามสาว สาวมากันแล้ว ค่ะบรรยากาศนะคะเด็กๆมาถึงแล้ว เจ๊ไพ ตะกุยแล้วครับตะกุยดินแล้วครับตะกุยดินเนี่ย <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ขนออกนะคะ นี่เล่นแล้วค่ะเล่นดินอารมณ์ดีเย็นไหมดินเย็น <laughs> ดินเย็นดีเนาะ <laughs> เก็บแล้วเหลือแต่ขยะ ขยะนิดหน่อย ไปหาโนดีกว่าเล่นกับโนดีกว่าแม่โนดุ แม่โนร้องดัง ไม่กล้าเดินผ่าน ไปโนดีกว่า โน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  โน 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 โนโน ไม่กล้าเดินผ่าน ไม่กล้าเดินผ่านเจ๊ร้องดัง <laughs> นี่รังมดนะ มดตะนอยเยอะมาก <laughs> เขาร้องทำไมอ่ะ โนดีกว่าโนไม่เกิดโนไม่เกิดไม่เกิดโนไม่เกิดนะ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  นะนะโน โนคนสวย <laughs> โนคนสวย โน <laughs> โนคนสวย <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้ว SC ว่าไงคะหญิงโชหญิงโน <laughs> เออ ถอนหญ้าแล้วเรามีคนถอนหญ้าแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็เกลี้ยงหญ้า เจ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 ร้องบรรยากาศนะคะเดี๋ยวกลับไปรับพี่บัวขนของขนของลงกันก่อน ค่ะ
ครับผม เอาไปไหนเนาะเอาไปนี่แหละ ท่านหูไปเอาไปมองไป
มี
โคตรจะอยู่บนในหกปัน
หกแล้วน้ำหกแล้วเดี๋ยว บรรยากาศบรรยากาศ
เอากล้องไว้แล้วเนี่ยนี่ขับบัง
ถามสาวซุ้มเขียว
หลายแม่ ทุกแม่แล้ว
โอ้ยเต็มเลย
พี่บัวไม่ได้มา ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์
รถคันนี้ผ่านทักเส้นไหนฮะจะได้ดัก จะได้ดักหน้าดักหลัง เต็มรถเลยของพี่บัว เต็นท์ตรงไหนเต็นท์อยู่ข้างหลัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ข้างหลังครับ โอ้
มาแล้ว
ของพวกเขาที่นอนบนรถนะ เนาะ
โอ้สงสัย
ทุกอย่างเลย
ที่ไม่พอบ่ บนบ้านเต็มบ่
ไม่
มีช่องมาสัมภาษณ์พ่อเสือ
17 เดิน 17 เดินตัวจริง 18แสดง19ครับ8
ปากควาน
19 แสดง
มาแล้วอีกเชือกหนึ่ง
แต่ถ้ามาก็มาตั้งแต่ประเทศเย็น
นู้หนูตัวแดงมาเลยอะ <laughs> ช้างแดงครับช้างแดง
มาอยู่ใกล้ๆมาเยี่ยมพี่บัวได้นะครับผม
ช้างแดงช้างแดงมาช้างแดงมา ช้างแดงมาช้างแดง ช้างแดงเหรอ <laughs> ช้างแดง โอ้โห มาแล้วครับ <laughs> ช้างแดง มาแล้วมาแล้ว
รู้เขาไม่ให้จองแบบ บัตรไหม
มี
มันขึ้น
จองได้เลย
จำไม่ได้ไหม
จองได้เลย ซื้อได้เลย
แต่ฝั่งนู้นดูฟรีไหมเหรอ
ฮะ
ฝั่งนู้นดูฟรี
ฝั่งนู้นดูฟรีสองฝั่งนี้ดูฟรี
แม่ครับ ฝั่งนู้นดูฟรีฝั่งนี้
มันจะมีด้านข้างนะที่ดูฟรีกับช่องที่เสียเงินก็อยู่ตรงกลางทางขึ้นไป
ครับถูกต้องนะครับ
บัวบานบัวบาน
<laughs>
นี่นะครับผม ก็ขอบคุณ700ไลค์นะครับผม260ท่านที่อยู่ด้วยกัน
แล้วช่องนี้ชื่ออะไรคะ
ของผมอันนี้ช่องที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้นะผมมีทั้งหมด3ช่องแต่ว่าผมทำหลายข่าวไงทำหลายคอนเทนต์อันนี้ช่อง Johnny Family
อ๋อ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทำหลายๆข่าว
ครับครับ
ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นข่าวอาชญากรรมหรอก
อ้าว <laughs> ได้ได้
แต่นี่คือพาทุกท่านมา relax พา FC มา relax นะครับผม
อาจจะกำดูสุรินทร์เท่าไหร่นะ
ครับ
อาจจะกำอยู่สุรินทร์เราอยู่มั้ง ว่า
คดีอาชญากรรมไม่ใช่กายกรรมนะไม่ใช่กายกรรม
อ๋อ
อ่า
เหมือนกับพูดเหมื
เป็นคดีความ
อนพูดอะไรนะพูดแบบเป็นคดีมาเงี้ย
ใช่ครับผมก็คือเล่า
อ่า
ข่าวอะไรอย่างเงี้ยผมเล่าข่าว
อ่า ไปดูช้างแดงลงรถไหม แดงมากเลย <laughs> ไปเล่นดินที่ไหนมา เล่นอิฐ
คนคอมเมนต์ไม่ค่อย
ตัวใหญ่มากเลยดู
เขาฟังนะ
โอเค ดูเด็กๆกัน ดูทำดูทำ <laughs> ดู
โชว์ความน่ารักแล้วทุกท่านเอ้ย น้องอันนี้น้องนาโนเนาะ
<laughs>
ครับ
นั่น ดูดูดูทำดูทำ
อย่าโยนครับ
กินดินด้วยเหรอเนี่ย
เนาะ
ทำไมต้องกินดินด้วยอ่ะ
โป่งโป่งโป่งช้างว่ะ
ทำไมเขากินดินอ่ะ
ปีทหารปีทหาร
ย่อยย่อย
อย่าบอกนะว่าหิวขนาดนี้
ย่อยย่อย
มาเลย
เฮ้ยดูดูดูอ๋อกินหญ้ามาขุดหญ้าแล้ว
เฮ้ย ยกกินดินกิน
บอลเปลี่ยนทีแล้วมันกินดิน
แมวไปรับพี่ชื่น พี่บัวพี่โมเม รับสอง <laughs> รับสอง ดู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 จะดำ
อันนี้ของพี่ช่องไหนครับเนี่ย
เมนูแมว
เมนูแมวถ่ายเกี่ยวกับแมวเป็นหลักเลย
ก็ทั่วไปด้วย
ทั่วไปด้วย
แมวด้วย
คนติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ แล้วไปรับพี่บัวพี่บัวพี่ชื่นโมเมเดี๋ยวไป ขนของก่อน <laughs> กลับรถก่อน <laughs> ไอ้จ้าฟันงอฟันงา
จริงๆผมก็มีช่องหนึ่งที่เกี่ยวกับพ่อไผ่ไกรชัย
อ๋อ
ช่อง5,000 กว่านี่แหละคนกำลังตาม
เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมา
ติดตาม ผมแค่ไป ทำข่าวเป็นกระบอกเสียงให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาแต่น้อมเกล้าถวายใช่ไหมล่ะ แล้วก็แกเป็นกระบอกเสียงให้อะไรอย่างเงี้ย คือพี่ไม่ได้ติดตามข่าวหรือว่าไม่ได้ดูเรื่องของเอกสารก็ผมก็ไม่รู้เพราะผมเห็นว่ามีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เรื่องราวผมก็รู้ แต่ผมไปอยู่ตรงนั้นมาผมก็เลยรู้
เดี๋ยวพี่บัวก็มา เดี๋ยวพี่บัวก็มา
ก็รอแก้ปัญหา
มาแล้วมาแล้ว ไปรับเด็กๆไปรับ พี่บัวแล้วค่ะ เย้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  <laughs> มาชมพี่เด็กๆกันนะคะมาถึงแล้วร่มเย็นสบาย ต้นจามจุรีฉำฉาหรือก้ามปูสามชื่อนะ ร่มรื่นตามด้วยต้น พุทรา <laughs> ร่มสบาย <laughs> ร่มดีมากเลยเนี่ยสองต้นติดเลย <laughs> จะกินกล้วยเปล่าหนูจะกินกล้วยเปล่า โอเคค่ะมาชมน้องๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วพี่บัว มาถึงแล้ว <laughs> มาถึงแล้วพี่บัว อาโนคิดถึงพี่ไหมฮะอาโนคิดถึงพี่บัว มาถึงแล้ว <laughs> กำลังจัดระเบียบบ้าน <laughs> โอเคค่ะ อาบัวอาบัวสวัสดี <laughs> มาถึงกันแล้วกางเต็นท์กันเรียบร้อย <laughs> ดูสองเจ้
ผมมาก
<laughs> ดูดิหุ่นเดียวกันเลย ดูบัวดูอาบัว <laughs> เทลำพูนไพบูลย์ <laughs> อาเจ้ <laughs> กลับแล้วเหรอ <laughs> เจอกันพรุ่งนี้ เจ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  <laughs> เจหุ่นเดียวกันเลยดู ดู นู่นตรงนู้นเขาหิวน้ำอยู่พี่ไปโต๊ะตรงนั้นน่ะ น้ำมาแล้ว <laughs> น้ำมาแล้ว เจ๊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  เจ๊ เจ๊ใหญ่มาก <laughs> เจ๊ใหญ่มาก เล่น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 พามาดูเด็กๆยามเย็นนะคะ กับบรรยากาศ งานช้าง มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์66กำลังจะมีการทดสอบเสียง อันนี้กำลังเร่งทำนะคะ ที่นั่งผู้ใหญ่ เบอร์เขียวครับเบอร์เขียว <laughs> เห็นคะดูเขาหยอกกันดูเขาหยอกกัน <laughs> นี่ค่ะ ไฟติดอย่างอันแน่ เขาจำเมื่อเช้านี้ มาดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ วันนี้กำลังจัดที่หลับที่นอน ของเด็กๆของควานด้วย ช่างเก็บงานและเสร็จแล้ว เก็บนั่งร้านแล้ว <laughs> ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อทางนู้นยาครับยาเมาเลยค่ะเมา ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ สวัสดีค่ะ